ของข้า
สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับโอเควันนี้ก็จะมาเล่นเป็นไบค์ป่านะครับผม โอเคนี้ก็อยู่ในโหมดธรรมดาเนาะก็ไม่ได้เล่นแรงแล้วนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เพราะว่าขึ้น Supreme ไปแล้วเนาะก็จะมาเล่น ห้าห้า ธรรมดานี่แหละ ฝึกซ้อมตัวละครไปด้วยนะครับผม ก็เป็น
I fix what I see.
ไบค์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างกากพอสมควรเลยนะครับสำหรับผมเนาะ เออแต่ผมชอบเล่นเนาะเพราะว่าแต่แรงสูงๆไม่ค่อยมีคนเล่นเลยครับมันเล่นค่อนข้างยากเนาะ เอาจริงเอาจริง skill มันไม่ค่อยมีอะไรครับแต่มันมันแบบมันยังอ่อนอยู่นะผมว่ามันต้องการของค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
Though Edris is gone,
แล้วเพื่อเราโดน first blood ไปแล้วไหวจัง
still hear him.
ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เรียกก่อนนายโอสุเดินหรือยังวะนะหรือว่าตายในบ่อเลยเหรอ เฮ้ยผมไม่ได้มองด้วยตายตายตรงไหนวะนะ
You meet interesting people on a rough adventure.
ฝั่งข้ามเป็นทางของคิวเลนเนาะคิวเลนป้าได้อยู่ เอาจบได้เหรอ ตันหัวหูถ้าโดนนะผมว่ามีมีมีศพนะ บนนี้น่าจะลำบากนะผมว่า โอเคมามามา
รวมตัว
ได้อยู่
ได้เลย
พี่แจได้ล่างนะเดี๋ยวรอดักตรงนี้นิดหนึ่งครับ เฮ้ยผมผมว่าได้นะ
Can you accept such power?
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สับ อุ้ย ดีดออกนิดนึงโอ้โหเรียบร้อยเลยเขาสี่พอดีนะโอ้โห ว้าวุ่นเลยทีนี้ อ้าวแม่งรอดด้วยนะเพื่อนๆ โอ้โหสี่พอดีนะซาต้าเรา บันเทิงเลยเมื่อกี้นี้ เสียดายมากแล้วเราจ่ายทั้งหมดเลยนะซาต้าบินแบบโอ้โหเก็บหมดแล้วนะเพื่อนๆโอเคไม่เป็นไร ฟาร์มฟาร์มไปก่อนครับเอาจริงต้นเกมผมก็ค่อนข้างเบานะเมื่อกี้ไม่น่าเล่นเยอะนะเอาจริงเมื่อกี้ผมไม่น่าเปิด ulti ด้วย ไม่น่าเล่นเยอะไปนะครับเล่นเยอะไป เอา dark ได้ไหมอะ
รวมตัว
ซาต้าอยู่กลาง เวเลสมา
Beautiful sight is a world without war.
เล่นไม้ก็พยายามอัพสองนำเนาะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคได้อยู่เอ้ากดขึ้นไม่ทัน
Has awakened again.
แต่บนน่าจะโดนแล้วแหละ เพราะว่าเพื่อนน่าจะ เคลียร์เคลียร์ล่างเสร็จแล้วหรอก เคลียร์ได้ไหม โอเคได้อยู่นะครับ
Has been defeated.
โหแรกเลยเหรอ เวอร์จัด
I fix what I see.
เอาสุดนะ บี เจ แอล สุด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บินมันอะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
แล้วผมตันไม่โดนด้วย โอ้โหหวานหวานเลยนะ โอ้โห
Even though Edris is gone,
หวานหวานไป
I can still hear him.
โอ้โห ตามใครไม่ทันเลยครับ รองเท้าก็ไม่มี เก็บทุกดอก นี่แล้วเก็บทุกดอก โอ้โห เวอร์จัดเพื่อนๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห เบาจัดนะเพื่อนๆ เบาเกิน โอเคได้สองปะ สวย เบามากนะ จริงๆไม่ได้ จริงๆถ้าเล่นไบค์ไม่ไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้นะครับ ล่วงเลย
It's not time. I have unfinished business.
โอแครี่กับประมาณ สามพันนะ เก็บไปห้าคิว นอนๆเลย เดี๋ยวไม่ต้องต้องเจอเราวะ เฮ้ยแต่เราได้ป้อมวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวรอได้คีย์ก่อนนะครับ สักชิ้นหนึ่งเนาะ น่าจะเริ่มละ น่าจะเริ่มเหลืองละ ตันหัว
Too slow.
Enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
For I had no choice.
Triple kill.
เก็บสามนะครับผม ก็
Your team has destroyed
อาจจะดูไม่ทันนะครับ แต่รูดไปหมดเลยสามหัวนะครับ บอกแล้วอย่าให้พี่ได้ไหลไอ้น้อง เดี๋ยวเจอกัน ยาวๆเลยครับผม ป้อมระเบิดเนาะ เดี๋ยวผมเอามังกรให้เพื่อนนิดนึง บูทเงินให้มันเยอะๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดูประสิทธิภาพไบค์นะ ตอนมีของนะครับ เวอร์จัดนะตัวนี้ แต่แรงสูงตัวนี้มันเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ มันไม่อย่างว่าเนาะ อยากให้ จี เอ็ม บัฟมากเลยนะครับ โอเคคีได้นะ ถ้าได้กรงเล็บมาอันนี้เริ่มเวอร์นะ แต่จะไหลพวกแท้งๆไม่ได้นะครับ เฮ้ย เล่นเยอะไปเปล่า ฮัลโหล โดนไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ หมดเลยปะ เฮ้ยเฮ้ย ไหนๆก็มาละ เอาเลยก็ได้ครึ่งหลอดละ อ้าวโดนนะน่ะ อ้าว อ้าวตันหุ่ง อ้าว อ่ะเรียบร้อย ไม่รู้ว่าเนี่ยอะไรว่าซาต้าแม่งบินติดขื่อเว้ย สามรอบอะ หน้ายู่เลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เมื่อกี้แบบอัด อัดกำแพงอะ หนึ่งสองสามอะ โอ้โห กว่าจะข้ามมาได้อะ โอ้โห ต้องไปสัญญกรรมแล้วจังหวะนี้ ปีกก็มีข้างเดียวแล้วก็บินโหดเหลือเกินเนาะ เมื่อกี้หน้ายู่เลยเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นปะ วิเลเซอร์อะไรนะโหมันแทงตาผมจังเลยนะเลเซอร์โอสุ โอ้โหเป็นเส้นเลยนะ โหล้าตึงๆหรือเปล่า รีบไปวัยรุ่นรีบไป ไม่อยากขึ้นด้วยอ่ะ
The most beautiful
อู้ตายเลยอู้แรงจัดผมว่า บน มีเวเลสกับ ได้ไหม นิดเดียว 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 ขอนิดเดียว ขอนิดเดียว โอ้โห อีกตัวนึงหายตัวไปแล้ว โอ้โห แล้วรอดู เอ้า โอ้โห แล้วผมตายวะ โอ้โห เรียบร้อย ซาต้าก็โกงมานะผมว่า damage ค่อนข้างหนักเลยนะครับ เหลือเอลสุคนเดียวนะอยู่ล่างนะครับ แต่ป้อมเรายังไม่เสียเลยนะ ผมว่าเราก็นัวเยอะไปนะเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้เอลสุก็กำลังเคลียร์คลิปอยู่เพลินๆนะ จังหวะนี้ โอ้โห รู้สึกว่าโดนลุมสาม โอ้โห หวานหวานไปนะช็อตนี้จะเสียกลางหรือเปล่า แต่เราเกิดพอดีนะครับ ตังผม boost มาเป็น หกพันแปดร้อย แล้วนะ โอเค กรงเล็บมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเวอร์นิดนึงเนาะ ถ้าได้กรงเล็บ คือถ้าไบค์เข้าถูกจังหวะนี่เป็นอะไรที่โกงมากนะผมว่า เฮ้ย แน่จริงอย่าหนีดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคได้อยู่เนาะ เพื่อนเราดักค่อนข้างสูงนะครับ เฮกเตอร์ไปนู่นละ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย ไม่ถอยแม้แต่ก้าวหนึ่งนะครับ โอ้ยด้านหลังนี่โดนเข้าหลังแน่นะเมื่อกี้นี้สำหรับคิวเลนนะครับ ยืนตีสดๆเลยนะผมว่า แต่เลือดไม่พอละ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนไม่ทำอะไรกันนะ เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น ลิกเตอร์เข้าสุดจัด จะน่าจะได้อยู่ปะลิกเตอร์ค่อนข้างถึกนะครับ เหมือนจะไม่ได้เนาะเรียบร้อยหรือเปล่านะ โอ้โหเบิร์ดไปหนึ่งทีล่วงเลยนะครับผม
An ally has
ให้ดักตรงนี้นิดนึงนะเพื่อมีคนมา
Double kill. Your team has destroyed
ตาต้าไปโอเคไปบน
Even though Edris is gone,
วิธีคือ
I can still hear him.
ผมเอา dark ได้ไหม ไม่ได้อะไม่มีดูดเลือดกลัวโดนกลัวโดนเนาะ
The most beautiful sight
โอเคตันหัวไปหนึ่งทีแล้ววิ่งออกเลย
war.
เฮ้ยเอาปะโอ้ฟิกหนีนะ เอาโดนนั่นน่ะ ค่อยๆเล่นนะครับ เมื่อกี้ผมไม่นะดีดีนะผมไม่เข้าเมื่อกี้นี่ เขาได้เอ้ยแต่ได้มาตัวหนึ่งโอเคเพื่อนเพื่อนเข้าปะ
An enemy has been defeated.
อืมนิดเดียวจริงนิดเดียวจริง
Can you accept such power?
รอวีล่านิดนึงนะ เฮ้ยโดนมันนะเอ้าเรียบร้อยดิคาเฟ่
Shut down. You have
เอาแรกเลยแล้วกันเนาะ
enemy. You have been
โอ้แต่โดนคิวเลนเข้าหลังว่ะ
An ally has been defeated.
มีแจขี่รถชนตูดเหมือนกันครับจังหวะนี้โอ้โหเอารอดด้วยอะไรวะนะเฮ้ย เวิร์ดจ้าด เอายังไงยังไงเอายังไง โอ้เอาได้ด้วยอะไรวะนะ วิกเตอร์มารับเพื่อนเนาะได้หรือเปล่าจังหวะนี้ยังไง มีแจ๊สวดมาตายคู่นี่ฮาเลยนะ เจ๊เตี้ยกำลังมึนๆอยู่โอ้โหลิกเตอร์รอดด้วยจะสวดหรือเอ้ยวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นแล้วเอาหรือเปล่า โอ้เทกันนานจัดนะครับเพื่อนๆ โอเคมีแจไปแล้วครับผม ซิ่งจัดอะเรียบร้อย ชนนกตายอีกแล้วนะครับผมสำหรับซาตานะเพื่อนๆ กลางสองขึ้นบ้านค่อนข้างยากนะ มีอลิสอยู่นะครับ บนสองนะผมว่าเล่นได้ต่อนะ
You meet interesting people.
อ้าวอลิสวางติละหวานๆเลยดิ อ่ะรถยังอยู่นะ น่าจะได้ล่างนะครับ หรือเปล่า โอ้ไม่ได้ โอ้โห เลือดลดเหลือกระปิดเดียวเอง ตายนะ เรียบร้อย เรียบร้อย ยังไง ยังไง เฮ้ย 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 อะไรวะหน้า เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่เข้านะ มีตาต้าอยู่นะครับ ก็ค่อยเล่นนะ เอาล่างก่อน ไม่ถึงว่ะเพื่อนๆ โอเค สวยครับผม ต่อจบได้แล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับผม สำหรับไบร์ทนะครับ ก็พลาดหลายช็อตอยู่นะ จริงๆ ตอนมีของแล้วค่อนข้างแรงนะครับ ตอนเปิด ulti นะครับ หรือว่าแจก stack ให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็เปิด ulti ยัดด้วย skill สองแล้วค่อนข้างแรงมากเลยครับ สำหรับไบร์ทนะเพื่อนๆ แต่ว่าจะแพ้พวกแบบ ซี ซี หรือว่าพวก slow อะไรหนักๆอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเป็นพวกแบบ damage burst damage อะไรเงี้ย น่าจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ รวมๆแล้วก็เป็นอีกตัวตัวนึงที่ค่อนข้างเก่งเนาะ แต่ว่า rank สูงๆก็เล่นค่อนข้างยากนะ ครับ
May the light shine upon us.
ผมก็ชอบนะสำหรับตัวนี้ค่อนข้างเท่ดี โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับไบร์ทนะ ในตำแหน่งป่านะครับ โอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย